ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยครับ สวัสดีชาว PES Mobile กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น full ทีมผู้รักษาประตูนะครับและนี่ก็คือหน้าตารูปร่าง ทีมของ ที่จะเจอกับผมนะครับ ก็ใส่ได้หมดนะครับไม่กลัวหรอกครับมาดิก็กดเลยนะครับ โอเค ผมจะไม่ให้เสียเวลานะกดเลยละกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับชื่อก็อาจจะ
Nosso futebol.
ไม่สุภาพเล็กน้อยนะครับ ก็
Sol aqui no estádio.
พอดีไปเจอกับเพื่อนมาแล้วก็ลืมเปลี่ยนนะครับ
Aproveitar que o tempo está ajudando e
นั้นก็เล่นตลกขำๆกับเพื่อนครับแต่มาทำคลิปลืมเปลี่ยนซะงั้นครับโอ้โห
clima se
พลาดเลยไม่เป็นไรครับ
do campo também.
มาทางโอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานแทงมาไม่ผ่านโซแคมเบล
Para isso é que não falta.
คิมมิดครับ
Desde o gramado até as arquibancadas.
เล่นสั้นมาออกมาทางโรนโด
Que venham
ให้โรนัลดินโญ่ครับ แล้วเปิดขึ้นมาจะให้ลูมินิเก้ไม่ผ่านลุยปาติซิโอครับลุยปาติซิโอก็ถนัดเท้าซ้ายผมก็เอาไปเล่นแบ็กซ้ายนะแบบใช้ได้อยู่นะและดอนนูมาจ่ายติด
gols para coroar. Os jogadores todo o seu
เข้าทางโรนัลดินโญ่แล้วเปิดอีกครั้งจะให้ลูมินิเก้ก็ลุยปาติซิโออีกแล้วครับ
Partida já começou, hein?
ออกมาทางลูมินิเก้พลิกได้
Então, Mauro,
ลุยปาติซิโอ
um nome aí salta
เปิดเปลี่ยนแกนมาให้นาบาสครับ
não é verdade?
ตวัดมาโซมซัมเมอร์
Um cara chamado Ronaldo nos últimos tempos
นาบาส ดอนนูมาพลิก
você tem que
ผมพลิกแล้วจะจ่ายให้โอลิเวอร์คานโอ้โห
Quem não gosta de futebol,
มาเดนี่ครับยังดักไว้ได้ปีเตอร์เช็คออกมาทางซ้ายนะครับ
de ver esse cara jogar, porque ele não é só
ให้คิมมิด
consequente, não.
เล่นกันสั้นๆแล้วผมเอาโอบักดักไว้ก่อนเลยแล้วเปิดมาจะให้โรนัลโด โรนัลโดยังได้แล้วโอบักมีโอบักตามติดอยู่ครับยังได้โอบัก ออกมาทางจะให้ดอนรูมาไม่ผ่านคิมมิดแล้วฮาแลนด์แทงมาให้ลูมินิเก้รอพลิกอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับดักแล้วครับผมดีกา
A metida de
ให้โอลิเวอร์คานโอ้ยมีเสียบด้วยนะเจ็บนะเนี่ยโอลิเวอร์คานให้ซัมเมอร์แล้ว speed แข่งกับโซแคมเบลโอ้โห speed ไม่มีเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห speed ต้น speed ปลายโอ้โหนักเตะ
Se a bola tivesse
ไม่ไหวครับนี่ก็จะเป็น full นักเตะ
Olha, a tentativa
ผู้รักษาประตูนะ
passe é que foi errado pelo
speed ก็อาจจะไม่มีหน่อยครับน่าจะเล่นหน่วงๆความเข้าใจทีมก็ไม่มีแล้วจังหวะนี้หลุดแล้วฮาแลนด์ยิงติด บุฟฟอนเคลียร์ก่อนโอเค
Fez o simples.
ยังไม่ผ่านครับวีลายังเก็บได้มาให้โรนินโญ่ไม่ผ่านโอลิเวอร์คาน โดเดมาตามชิงกัน โอ้กดไม่ติดอ่ะท่านผู้ชมโอเค
Contra-ataque.
พุ่งพุ่งซัมเมอร์โอ้โหไม่ผ่านโซแคมเบลครับ แล้วมงคืนปีดิเช็คไปเลย ดิเช็คเล่นสั้นครับกับมาดินี่ ครับสำหรับใครครับอยากให้ผมเล่น full team อะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมจะเล่นสุดฝีมือเลยโอเคมากันต่อครับวีล่า แล้วโยนมาจะให้ลูมิดิเก้แล้วหลุดด้วยอ้าวปล่อยบอลตกโอ้ยถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมถ้าทันเมื่อกี้ก็น่าจะตวัดไม้ฮาแลนด์ก็ได้นะเมื่อกี้นะแบบโอ้โหเสียวเลย ผมจะเปิดเกมขึ้นไปครับต่อบอลผมว่าสู้เขาไม่ได้ครับ นักเตะครับ แล้วโซเคมเบลเก็บได้มาให้
Frente.
ลูมิดิเก้แล้วอ้าวโดหลุดดีอย่างนี้โอ้โหหลุดแล้วท่านผู้ชม ต้องดักโอ้โหผมดักไม่ทันท่านผู้ชมแล้ว 1-0 นะโอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้โหท่านผู้ชม ต้านไม่ไหวจริงๆครับ speed ของนักเตะนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อ้างนะจะพูดว่าอ้างก็อ้างแหละแต่มันก็ออกเชิงอ้างนิดหนึ่งนะใช่ ก็นักเตะเขาเร็วเนาะ ดูครับนักเตะผมก็ สุดความสามารถนะครับต้านไม่อยู่ก็ 1-0 ครับลูมิดิเก้นะครับผม ต้องแก้เกมแล้วท่านผู้ชมใช่ต้องแก้เกมอย่างหนักเลย 1-0 ครับถือว่าไม่ห่างครับโอลิเวอร์คาน จับบอลไม่อยู่อ้าวแล้วเข้าทางโอลิเวอร์คานครับจ่ายมาให้ดอนนารุม่า
Ser comentarista.
ไม่ผ่านวันวิสกาวันวิสกาเปิดยาวมา แล้วหลุดด้วยจังหวะนี้โรมินิเก้เอาบอลลงด้วยหัวครับแล้วตวัดมาจะให้ฮาแลนด์ก็ไม่ผ่าน ลูปาดิโซ คาซิยัสออกมาทาง DKR ครับ ซัมเมอร์ หรือปาดิซิโอครับ โอลิเวอร์คานรอเพื่อนเติมให้ซัมเมอร์ตวัดออกมาทางซ้ายลุยปาติซิโอจ่ายไม่ดีติดวิเอล่าครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห เขาก็นำอยู่1-0โอ้โหดูโอกาสครองบอลครับ
Mas
64ครับผม
ou até mudando algum jogador.
34ใช่ไหมน่าจะใช่นะ แล้วกดเลยครับ นักเตะผมก็ ไม่ไหวอ่ะจริงๆดูดิวิ่งแป๊บเดียวนักเตะพลังค่าพลังก็หมดแล้วนะ แบบแล้วโยนยามามาดินี่จะให้ฮาแลนด์ โอเคครับปีเตอร์เช็คออกมาอ่านเกมได้ดีครับ มาให้โอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานยังเก็บได้ครับ ไม่มีเพื่อนตั้งหลักก่อนโอเคอีกอ่ะ ออกมาทางโอลิเวอร์คานอีกรอบหนึ่งตามชิงกันเอาแล้วหลุดครับโอลิเวอร์คาน เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหปีเตอร์เช็คก็ขวาสบายครับ
Finalmente eles tentaram
สวนกลับ
por dentro, algo que não
ปีเตอร์เช็คออกมาเฮ้ยปีเตอร์เช็คคิมมิดีโรนโดให้โรนัลดิโญ่ตวัดไม่ผ่านครับ มาเนนี่เอาแล้วมาเนนี่พลาดจังหวะนี้หลุดดูดิสวยโอลิเวอร์คานของามๆของามๆยิงเรียบร้อยโอ้โห1 เท่าครับ go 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 1-1ครับโอลิเวอร์คานะโอ้โห รอโอกาสนี้มานะครับรอให้เขาพลาดแล้วก็สวนนี่แหละครับ
Do jeito
1-1ครับ
parece até fácil.
แล้วเขาไม่ดูด้วยนะที่ผมดูของเขานะ
Tá do goleiro.
แล้วมีการแก้เกมนะครับเดี๋ยวผมแก้เกมก่อน โอ้โหผมว่า เปลี่ยนซัมเมอร์ดีกว่าเอา ดีนเฮนเดอร์สันเนาะ น่าจะได้เอาดีนเฮนเดอร์สันดีกว่า น่าจะเล่นเหมาะนะกับ กลางรุกนะใช่ดู40ค่าพลัง48อะ ทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะผมเอาแต่ ผู้รักษาประตูมาเลยนะ แล้วเอายูริสแทนดอนนารุมาไป แล้วก็ใครอีกโอบลักเหรอ โอบักไหมผมว่าเอาอาเดียนแทนโอบักเนาะ ถนัดเท้าขวาด้วย จัดไปครับ นี่ โอเคครับ ก็นี่คือการแก้เกมครับแก้เกมหรือทำให้เกม โอ้โหเขาเอาเลวานตัวจี๊ดมาเลยครับ
Aqui e dos
แล้วมารินี่ เปิดยาวมา
disputado como esse,
ไม่ผ่านบุฟฟอนนะครับ เก๋า
eles aproveitaram.
เกมครับบุฟฟอน แต่เล่นผิดตำแหน่งไปหน่อยครับวันนี้ <laughs> มาเล่นเซนเตอร์ครับคู่กับทิโบคูตัวนะครับ
Chegou bem.
เอาแต่รูปร่างสูงใหญ่นะครับผมเอามาไว้
E o
เป็นเซนเตอร์แบ็กเลย
contra-ataque.
จะได้หม่งสู้แบบศูนย์หน้ากับเขาได้นะครับแบบ ส่วนนักเตะกลางผมก็ใช้เป็นนักเตะที่มีของบอลได้เยี่ยมอย่างเช่นคาซิยาสนะ เล่นกลางรับท่านผู้ชม ค่าพลัง69โอ้โหถือว่าแบบเป็นบอลขาวตัวหนึ่งเลยนะแบบ สุดยอดอะคาซิยาสอะครับใช่เลยและจังหวะนี้ ซอนเฮงมิน ตามชิงกันแล้วโดนแล้วโอ้โหหลุดด้วยเขาซอนเฮงมินจังหวะนี้ทัดออกมาไม่ผ่านทิโบคูตัวเคลียร์ก่อนครับ โทรศัพท์แหลกๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ แล้วคิมิดออกมาโรนัลโด ลูมินิเก้ 1-2 กับเลวานดอฟสกี้ไม่ผ่านครับทิโบคูตัว ออกมาทางซ้าย
Rui Patrício.
คาซิยัสนี่ครับโอ้คาซิยัสถือว่าจ่ายบอลระยะสั้นระยะยาวได้ก็ถือว่าได้และจ่ายออกมาให้บุฟฟอนเอ้ยเฮนเดอร์สันโอ้โห speed ไม่มีท่านผู้ชมโอ้โห ช้าจัดครับท่านผู้ชม แล้วเปิดมาแล้วหลุดด้วยลูมินิเก้เอาแล้วครับงานนี้งานหยาบแล้วมาให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ 2-1 โอ้โห ง่ายๆครับเหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับ <laughs> โอ้โหโยนเป็นหลุดครับนักเตะเริ่มน่าจะหมดพลังแล้วโอ้โหดูครับทางซ้ายโล่งเลยครับหลุยส์ปาติโซหายจากตำแหน่งนะครับ
Olha, os caras
หลุดไปเลย
maturidade de adolescente.
2-1ครับ
Cara livre.
โอ้โหงานยากเลยท่านผู้ชม
Viram para
ดูดิ
outro.
ปาดเข้ามานิ่มๆครับยิงด้วยซ้ายครับเรวานครับ2-1มา ยูริส ออกมาทางดิกอาส สำเนียงจะกระเดสนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ
Agora
พอดีผมแบบ
administrar o placar.
International แล้วยกมาจังหวะนี้ยูกาโยลิสยิงโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม
Criticado por isso.
ไม่เข้าได้ไงครับ
Beleza, perdeu a chance
โอ้โห
depois do gol sofrido.
ดูครับโอ้โห
Cortaram, tem que manter
ยิงด้วยซ้ายหรือขวาเมื่อกี้ยิงด้วยขวาครับโอ้โห แต่ยูริสถนัดเท้าซ้าย แล้วไม่ยิงซ้ายอ่ะเมื่อกี้มันก็เข้าซ้ายอยู่นะไปดีด้วยข้างเท้าด้านนอกทางขวาครับโอ้โหผมเลยยอม แล้ววาริสก้าโยนออกมา ลูมินิเก้ โอ้โหลูมินิเก้วันนี้ยังเอาชนะหลุยส์ปาติซิโอไม่ได้นะครับ แล้วจ่ายออกมาตวัดจะให้โอลิเวอร์คาน โอลิเวอร์คานผมหลอดแดงแล้ว มาทางซอนฮงมินตามชิงแล้วยกนั่นไงครับแล้วจังหวะนี้หลุดด้วยซอนฮงมิน ซอนเปิดมาแล้วลูมินิเก้ โอ้โห3-1ครับไปกันใหญ่นะครับโอ้โห ต้านไม่ไหวจริงๆครับ3-1แรงผมก็น่าจะไปเหมือนกันครับวันนี้น่าจะมา เผาแรงเล่นนะครับ <laughs> ตามคอนเทนต์ครับตามที่คนดูขอมาครับทาง TikTok นะครับ ก็บอกว่าให้ฟูลทีม
Sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo.
ผู้รักษาประตูหน่อยครับผมก็จัดให้แล้วนะครับผมนี่ครับก็ตามสภาพครับ ไม่ไหวจริงๆครับแล้วโดนเสียบจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยวิล่า ซนฮึงมิน เข้านาทีที่87แล้วครับโอ้โหโอกาสชนะก็มีครับแต่มันยากครับ ยากมากนะครับผมใช่เลย สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปแบบไหนครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามทางแฟนเพจแล้วก็ TikTok ตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วก็ TikTok นะครับ TikTok ก็ ผู้ติดตามก็ 1,900 นะก็เยอะกว่าใน YouTube อ่ะท่านผู้ชม แล้วจังหวะนี้คาซิยัส ออกมาทางโอลิเวอร์เอ้ยยูริสครับ ยูริสผมเพิ่งเปลี่ยนมานะ ค่าพลังหมดอีกแล้ว โอ้ผมเลยยอมเลยจะวิล่าให้โรนัลดินโญ่แล้วหมดครับโอ้โหก็แพ้ไปตามสภาพแล้วครับ3-1ครับโอ้โหชื่ออาจจะไม่ไพเราะนะครับ <laughs> นี่ครับก็คือการครองบอลนะครับแล้วก็การ เข้าทำการยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แพ้ไปครับ3-1ครับ มาลุ้นครับแรงเราจะลบเท่าไหร่โอ้โห ลบไปเท่าไหร่เนี่ยท่านผู้ชม เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห โอเคครับสำหรับนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมช่อง SKILLS TV นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ